ตรงนี้เลยนะ
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คือเร็วเด้
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ตื่นกล้องตื่นกล้อง
ตื่นก็ตื่นอยู่บ่ยังไม่ชินหรอ
<laughs> ตื่น ยังไม่ชินครับ
พระเอกเนาะ
อ่ะแต่ว่าก็ยังมีดราม่าว่าถูกตรงไหน
ทะเบียนรถครับ
โค้งไอ
ใช่
คลิปสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ใช่ครับผม ครับพระธุดงค์บอกว่าถ้าไม่อยู่ในทะเบียนรถก็คือไม่ถูกนะครับ
อืม
ก็ให้09นะ90มา
ถ้าใครเห็นคลิปแรกที่ปล่อย3ตัวไม่ถูกแน่นอน
สามตัว ครับผมคลิปสุดท้าย
โค้งสุดท้ายพูด
แต่ เรามาโค้ง
โค้งสุดท้ายเลย
ง่ายๆคือโค้งสุดท้าย
สุดท้าย
ใช่ครับ
ชุด2 ตัวเนาะ
ก็ ชุดสองตัวครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมแต่มันไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ ครับเลย
ค่ะ
<laughs> ก็ท่านก็ให้ต่องวดนะครับผมก่อนที่ไปฟังต่องวดเนาะ เมื่อคืนเอาชุดนี้แหละครับ ไปเสี่ยงนะครับ ไปเสี่ยงก็คือไปนอน เอาตัวนี้ไปนอนไว้ที่ใต้หมอนนะครับผมก็
อืม
ปรากฏว่าฝันก่อนอื่นเลยก็ ให้ FC ช่วยคอมเมนต์นะครับเนาะผมแปลไม่เป็นตีไม่เป็นนะครับ
อ๋อค่ะ
ว่าตีแบบไหนนะครับ
ซอยกันตี
ช่วยใช่ครับผม เอาของเลขพระธุดงค์หลังจาก เลขออกปุ๊บท่านก็ต่องวดให้เลยนะครับ
ตัวเลขนะ
ก็ท่านก็บอกว่า
ขอโชว์ พระธุดงค์
เลขโยมเข้าแล้ว ผมก็เลยใจขึ้นนะ หลังจากที่ไป คุยเรื่องความฝันกับอาจารย์เมื่อคืนนี้นะครับ
สถิติเก่ามีบอก
ฝันคือมีงาน YouTube ไปหมดเลยนะครับผมเนี่ยทุกช่องเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกช่องเลย ไปงานแข่งขันฟุตบอลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับผมแล้วทีนี้ผมก็ไป เตะบอลนะฮะไปเตะบอล
ของตอนนี้
แล้วก็เขาก็ส่งบอลให้ ผมก็ยิงเข้าโก
กับ พระธุดงค์
ผมก็เลยมั่นใจว่าเลขพระธุดงค์นี่เข้านะครับ
ยิงเก้า
พอดีใจเสร็จ ผมก็วิ่งไปข้างสนามไปเจองู
ดูนะ FC ก็
นะครับ
มันมาดู
งูจงอาง4ตัว นะฮะงูจงอาง4ตัว ตัวขนาดนี้แหละครับ ขนาดนี้แหละขนาดนี้แหละ เห็นไหมขนาดนี้แหละครับ4ตัว ก็แผ่เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไร
แม่เบี้ย
แผ่แม่เบี้ยแผ่แม่เบี้ยทั้ง4ตัวพร้อมๆกัน กระดกหัวพร้อมๆกันนะครับผม
ดูเลิกเข้าเลย
แล้วก็ สักพักก็ปีนขึ้นไปต้นมะม่วงครับ <coughs> ผมว่าต้องเป็นเลขบนนะฮะเลขบน นะครับ หลังจากที่ได้เลขพระธุดงค์มา จะคอมเมนต์ยังไงครับผมแปลยังไงตีเป็นยังไงครับผมวันนี้ แต่ถ้าเกิดฝันเนี่ยส่วนมากถ้าตรงกับพระธุดงค์เนี่ยผมว่าผมมั่นใจนะครับ ครับ
เหมือนงวดที่ผ่านมา
ใช่ครับ ถ้าตรงกับท่านคือ2งวดแล้วที่ตรงกับท่านเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่างวดนั้นงวดที่ผ่านมา
นี่ สถิติ
พระธุดงค์บอกเนาะ
งวดที่แล้วโชว์ให้ดูหน่อยครับผม
นี่ไงสถิติเก่าครับผม
อืม ค่ะ
อืม
สถิติเก่า
น่าจะว่า
โค้งสุดท้าย
ถือหลังไม้เนาะค่ะโค้งสุดท้าย
แผ่นนี้แผ่นโค้งสุดท้าย
อืมถือล้างห้อยออกนั่นแหละ
แผ่นนี้โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
มีหลายช่องไม่ใช่ช่องเดียวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ดูได้ทุกช่องผมจำได้ว่าให้07กับ09
ครับ
เป็น
ว่า57 58อัน
ใช่ให้ซื้อ07 09ถ้า57 58อัน ผมจำได้อยู่
วันที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่นะครับผม
ครับผม
ใบนี้เลย
ใบนี้เลย
ใบนี้นะครับ
บ่ได้เขียนไม่ได้เนาะค่ะ
แมนมานั่ง ใบนี้มานั่งถ่ายอยู่บนขอนไม้
ใช่ใช่ใช่ครับ
บอกคักวันนี้ยังจิว่า
จำแม่นเนาะ พี่บ่าวจำแม่นนะ
แต่ว่าคลิปที่ปล่อย 287 284 น่ะ ยอมรับจริง ๆ ว่ามันไม่ถูกเพราะ
ไม่ถูกครับไม่ถูกครับใช่
สา
อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ
มันสามตัวมันคลิปแรก
ใช่
คลิปต่องวด
ต่องวดมันจะมีตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ
นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นงวด
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับผม
ครับ
3 ตัว 3 ตัวบนนะครับ3 ตัวบน
ครับ
เหลือแต่เลขล่างที่ท่านยังไม่ให้มาเนาะ นี่นะครับดูตัวเลขนะครับผม
หางเดียว
หางเดียว
โอ้ย
โคตรโล่งเลย
จังประมาณนี้พี่น้อง
ตรงเป๊ะว่าน้องอันตรงใจเฮาอะ
หางเดียว
เว้ากันมาเลขตัวนี้เลย
เม็ดเดียวเข่ง
แล้วก็จะเล่าปาฏิหาริย์ให้ฟังอีก
อืม
ดูก่อนนะครับผม
เดี๋ยวรอฟังปฏิหารย์
มันตรงกันมันตรงกัน อันนี้ผมเลยใจขึ้น นะ
ใจขึ้นอีกแล้ว
ครับ ใจขึ้นตรงไหนคือ ตอนที่ปล่อยตัวนี้ไปแล้ว ลูกสาว ไปลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำแล้วก็อยู่ในเซ็นทรัลนะครับผมเขาก็เลยโทรมาหาผมว่าคุณพ่อลูกสาวลืมโทรศัพท์ไว้โทรศัพท์ต้นหอมนาคีน้อยนะครับผม
ค่ะ
ลงท้ายด้วย 045
อืม
นี่แหละครับผม
ได้ใจขึ้น
นี่ครับตัวละแสนนะครับผม
ค่ะ
จัดแม็กเลย
ตัวละแสน
ตรงกันเลยเนาะ
อันนี้โอปอจัดเลยตัวละแสน
ตรงกัน จัดครับผม
ไม่ต้องรอ FC โอปอรีบเลย
เฮ้ย ไม่มีทุนผมขายทองซื้อเลยงวดนี้
ไม่จะบ่มีอยู่บ่ได้อยู่แหม่09
ผมที่เยอะ ผมเป็นเน้น57ลาย งวดนี้ขายทองซื้อเลยครับผม นี่นะครับ
09คือบอกเพื่อนอยู่ว่าหนีหนีอั้นมัน
หนีอัน
บังเอิญไม่อั้นบ่
มันไม่อั้นครับ มันได้ทุนพอดีครับ ผมได้ทุนพอดี
อ๋อ09ได้ทุนคืน
ได้ทุนคืนครับ
ไม่ได้กำไร
ถ้า57นี่ก็คือว่า
ได้เป็นล้าน
ได้ที่
เลี้ยงโต๊ะจีนนะเอา
โอ้ได้
ผมการเลี้ยง YouTube เลยนะครับ ถ้าเกิด57มาเนี่ย
แจ้งไอ้ให้สองตัวให้หน่อย เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ถูก
อันนี้แจ้งไว้นะ
นี่แจ้งไว้แล้ว
ว้ารอบคอบแต่พี่บ่าวนะ
<laughs>
พี่บ่าวเอา
อ้าว
นี่มันจะได้ชัดเจน
นะครับครบเครื่อง
ครับผม
แจ้งไว้ให้แล้ว
เรื่องปู่ธุดงค์ตัวละแสน
แต่ก่อนอื่นแปลความฝันให้หน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับผม
อ่ะเดี๋ยว
จะแปลเป็นตัวไหน
ขอเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งตัวเลขเพราะว่าเห็นนานแล้วเนาะ
ครับ ฝันว่าเห็นงูแผ่แม่เบี้ย งูเห่าสีดำนะครับ แผ่แม่เบี้ยสี่ตัว
สี่ตัว
ครับ แล้วทีนี้เลื้อยขึ้นไปพร้อม ๆ กันบนต้นมะม่วงนะครับ ปลายต้นมะม่วงเลยนะครับ ผมงูเห่าสีดำนะครับ ก็จะแปลเป็นตัวไหนเนี่ยแหละครับ ผม
งูเห่า
ครับพ่อเฮฮาจะแปลเป็นตัวไหน
สี่ตัว งูเห่าสี่ตัว
ครับ
แผ่แม่เบี้ย
แผ่แม่เบี้ย
ขึ้นไปข้างบน
ครับผม แต่ว่าเลขเข้าแล้วล่ะผมเตะฟุตบอลเข้า ผมว่าน่าจะเข้านะฮะ
7
งูเห่าสี่ตัว
ครับ
งูกับเจ็ด
ก็เจ็ด
แต่
แล้ววันนี้
แค่แม่เบี้ย
ตัวขนาดนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็งูมันแผ่มันก็จะเป็นเลข7ไหมถ้ามันแผ่แบบนี้
งูเห่าดิเห่า เห่าก็ห้าสี่ตัวก็สี่แล้วเนาะ
ครับ
42
นี่แหละครับ
เอาสี่ห้าก็ไป
54
472
มันตรงกันเนาะ
แม่เบี้ยยกข้อ
แม่น
54แต่เลขออกยากๆในตัวนี้เนาะ
งูเห่ามันเป็นเลขสอง
ใช่
54เนี่ยครับ
โอ้54เนาะ
ครับ
เพราะว่าเห่าไง
โอ้เห่า
เฮาห้า
เห่าห้าแล้วก็งูก็สี่ตัว
เห่า เห่าฮอกฮอกฮอกไม่ใช่
เฮาหาเฮาหก
754
สี่
มาแล้ว
754
ดูได้หลายแบบ
อันนั้น
เอาให้
ครับผม
FC ช่วยแปลหน่อยนะคะ
FC ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาช่วยแปลหน่อยนะครับผม
FC แปลแล้วคุณ
ค่ะ
ว่าผู้แปลแม่นแม่นอีหลีเด้
เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมมั่นใจในความฝันผมนะถ้าเกิดได้ฝันแบบนี้มันเคยเข้า เพราะว่าฝันได้เตะบอลเข้าประตูเนี่ยผมว่าเลขผมเข้า
โอ
เห็นไหมงวดที่ผ่านมาปล้นส้วาทเขาเลียเลยใช่ไหม
เนี่ยผมก็เลยมั่นใจ เขาเลีย
40 บ่
อืม
ก็เลยชักปืน 9 มมขึ้นมายิงแล้วมันตาย
บอลกับศูนย์ เนาะ เออ
นั่น
อืม
เราก็แปลไม่เป็นไงมันปืนก็9
ค่ะ
9 9มม
ไม่มันเข้าอยู่แล้ว
แล้วยิงคนตายก็0 อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เลขออกแล้วมันแม่นอย่างเงี้ยนะครับ
แม่น
ไม่ก็09อยู่แล้วไง
ใช่ใช่
754 745ว่าสั่นทาง
แล้วเตะเขาประตู
นี่แล้วคุณจ้าจ๋าก็บอกว่า745
นั่น
745ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
นั่น
งูเป็นเจ็ด
ครับช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม
นะคะ งูก็สี่ตัวแล้วสี่เพิ่นก็บอกสี่แล้ว
7 งูเห่ากับหา
อืม
เห่าก็ห้า
745นั่น
745
จ้า
ใช่ไหมครับ
574หมุน ก็ไปตรงกับปู่ธุดงค์54
อืม
ใช่ครับก็เลยว่ามันตรงกัน
เดี๋ยว
ก็เลยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเลขโยมเข้าแล้วทีนี้ผมก็เลยใจขึ้นใหญ่เลยทีนี้นะฮะก็เลยนี่แหละครับผม
อืม
FC ใจขึ้นตามนะ FC
แล้วที่ว่าพี่มนตการคุยกันมาเป็นยังไงครับผมที่ว่าตัวนี้ครับ
ไม่คุยเรื่องชอบเลข04
เอาแล้วทีนี้ใจขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> ครับผมอันนี้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นเหลือแต่เลขล่างนะครับของพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ
อืมใจขึ้นอีกแล้ว อืม
ส่วนใหญ่ FC
จะรอวันไหนล่ะครับรอวันไหน
ยังไม่รู้ครับแก
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่ส่งมาให้เลยนะครับผม โทรศัพท์ไปเนาะ
โทรศัพท์โอปอไหม
504 50 40 54มีแค่
เรารอสองตัว
อ้าวลูกสาวโทรมา054พอดี
นี้เองเด้อพี่น้อง อืม
อืม
นะครับแล้ว
054เอาตรงกันนะครับ
อ่า อ่าใช่ใช่
อืม
<laughs> ยังไงขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
คร
ค่ะ
ผมครั
บขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ